เรามาแนะนำตัวหน่อย หลังจากปล่อยคลิป อันนั้นไป คลิปเรียกว่าคลิปเลย คลิปดาวน์โหลดวิดีโอนะฮะ อันนี้อยู่กับใคร
อยู่กับ
เนี่ยใครเนี่ย ชื่ออะไรเนี่ย
ตังจัง
โอเค หลังจากที่เราได้
มีใคร
ทำคลิปดาวน์โหลดรูปนะฮะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ก็ คลิปก็เราก็เป็นอย่างนี้แหละ
ไอเนี่ยเมียของ
ชื่อช่องว่าชื่อว่าวลิดลนะฮะ
ไอ้บาทดุน
พิมพ์ว่า พิมพ์ยังไงอ่ะเดี๋ยวสอน W
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
A R I D O T วลิดลนะฮะ พิมพ์แล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย แล้วก็กระดิ่งด้วยนะสำคัญเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะ
Okay.
ไปก่อน บ๊ายบาย